หลิวหงหรือพระเจ้าเลนเต้ เป็นบุตรบุญธรรมของพระเจ้าฮวนเต้ ซึ่งพระเจ้าฮวนเต้นั้นไม่มีบุตรไว้สืบราชสมบัติจึงได้ขอหลิวหงมาเลี้ยง หลังจากพระเจ้าฮวนเต้สิ้นบุญ พระเจ้าเลนเต้ก็ได้สืบราชสมบัติต่อ ในฐานะจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฮั่น หลังจากที่พระเจ้าเลนเต้ได้สืบราชสมบัติต่อเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งตนอยู่ในราชประเพณีเท่าไหร่ ไม่ได้คบหาคนดี ไม่ได้สนใจในทุกสุขของราษฎร เฝ้าแต่หาความสุขสำราญใส่ตัว ฟังแต่คำประจบสอพลอ เคารพและยกย่องเหล่าขันทีทั้งสิบซึ่งเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่ชอบฉ้อราษฎร์บังหลวง ขันทีทั้งสิบเนี่ยมีอำนาจว่าราชการได้ตามอำเภอใจนะไม่มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ชอบรับสินบน เอาผิดเป็นถูกเอาถูกเป็นผิด ขุนนางคนไหนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็จะถูกขับออกไป ราชการบ้านเมืองเนี่ยจึงวุ่นวายอาณาประชาราษฎร์ได้รับความทุกข์ร้อนทุกหย่อมหญ้าเกิดโจรผู้ร้ายปล้นสะดมจำนวนมาก เตียวก๊กนะเป็นผู้นำแล้วก็ก่อตั้งกลุ่มกบฏโพกผ้าเหลือง ต้องการที่จะแก้ไขเรื่องพวกนี้เนี่ยเขาจึงได้ซ่องสุมกำลังคนแล้วก็รวบรวมกำลังได้แปดหัวเมือง เตียวก๊กได้สั่งให้ม้าอ้วนยี่ เอาเงินทองไปติดสินบนฮองสีหนึ่งในขันทีทั้งสิบเพื่อให้เป็นไส้ศึกภายในราชสำนัก เมื่อถึงเวลาที่นัดหมายนะเตียวก๊กก็ได้ส่งตองจิ๋วให้นำหนังสือลับไปให้ฮองสี แต่ว่าตัวตองจิ๋วเนี่ยกลับทรยศนะนำหนังสือไปให้ขุนนางเพื่อกราบทูลพระเจ้าเลนเต้ ขุนพลโฮจินจึงกราบทูลพระเจ้าเลนเต้ให้มีประกาศไปทั่วทุกหัวเมือง ว่าผู้ใดที่มีฝีมือกล้าหาญสามารถปราบกบฏโพกผ้าเหลืองได้ จะบูนบำเหน็จให้เป็นขุนนาง เหตุการณ์นี้ก็ทำให้มีขุนศึกหลายคนเข้าร่วมนะ รวมทั้งเล่าปี่กวนอูเตียวหุยด้วย หลังจากจบสิ้นศึกผ้าเหลืองเนี่ยบ้านเมืองก็สงบลงได้แป๊บหนึ่ง ส่วนตัวขันทีทั้งสิบเนี่ยก็ยิ่งมีอำนาจมากขึ้นนะก็ได้เรียกร้องแก่ขุนนางแล้วก็แม่ทัพนายกองทั้งหลาย ที่มีผลงานกับการไปปราบกบฏโพกผ้าเหลืองเนี่ยว่าถ้าหากว่ามีใครให้ทรัพย์สินแก่ขันทีเนี่ยจะช่วยกราบทูลพระเจ้าเลนเต้เสนอความดีความชอบให้ ถ้าใครไม่ทำตามเนี่ยก็จะถอดออกจากตำแหน่ง ซึ่งพระเจ้าเลนเต้ก็หูเบาเชื่อขันทีเนี่ยได้ทำการถอดตำแหน่งขุนพลตามที่ขันทีมาฟ้อง คราวนี้ก็เลยยิ่งวุ่นวายกว่าเดิมทำให้เกิดการจลาจลครั้งใหม่ หัวเมืองต่างๆก็รายงานมายังลกเอียงหลายครั้ง แต่ว่าเหล่าขันทีเนี่ยก็ช่วยกันปิดบังนะใครที่มารายงานกับพระเจ้าเลนเต้โดยตรงเนี่ยพระเจ้าเลนเต้ก็ไม่เชื่อสักคนเลย ต่อมาในปีพศเจ็ดสามสองเนี่ยพระเจ้าเลนเต้ก็ทรงประชวรหนักและสวรรคตในเวลาต่อมา หลังจากที่พระเจ้าเลนเต้สวรรคตนะ ภายในราชวังก็เกิดเรื่องวุ่นวายมากมาย ทั้งเรื่องที่โฮจินอยากจะปราบขันทีทั้งสิบทั้งเรื่องของทายาทสืบราชบัลลังก์นะทำให้ตั๋งโต๊ะได้ฉวยโอกาสนี้เข้ายึดครองเมืองหลวงนะแล้วก็กุมอำนาจทุกอย่างไว้เป็นของตัวเอง สวัสดีแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Copperhead Channel นะ วันนี้ก็อยู่กับพระเจ้าเลนเต้ใน Patch หนึ่งจุดหก นะครับ พระเจ้าเลนเต้เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องซื้อ ดี แอล ซี นะ Mandate of Heaven หรือว่า ดี แอล ซี ของผ้าเหลือง ก็จะสามารถเล่นได้แค่ปีเดียวก็คือปี หนึ่งแปดสอง นะ ตัวละครเริ่มต้นก็จะมีขงหยง โฮจิน แล้วก็อ้วนเซียวนะ ซึ่งตอนนั้นก็รับราชการอยู่ในวัง ความสามารถของฝ่ายพระเจ้าเลนเต้นะ นั่นก็คือ political influence นะแต้มนี้เนี่ยก็จะมีอยู่แค่ช่องเดียวนะ ก็จะช่วยเพิ่มค่าความสุขประชาชน แล้วก็เราสามารถใช้แต้ม political influence เนี่ย
正气如火，熊熊不息。
นำไปขอเมืองที่อยู่ใต้การปกครองเราได้เนี่ย เมืองที่อยู่ใต้การปกครองเราก็จะเป็นเมืองที่มีสีเหลืองเนี่ย ก็เป็นเมืองที่ถูกปกครองโดยราชวงศ์ฮั่นนะครับ ก็จะมีพื้นที่สีเหลืองแบบนี้
打起精。
สามารถใช้ตัวละครไปขอเมืองได้เลยเนี่ย ถ้าเป็นเมืองใหญ่ก็จะใช้ ห้าสิบ แต้ม แต่ถ้าเป็นสิ่งก่อสร้างรอบเมืองอย่างเช่นโรงไม้ตรงนี้นะก็จะใช้ ยี่สิบ แต้ม แต่ถ้าหากไม่ใช่เมืองที่อยู่ใต้อาณัติของเรานะ อย่างเช่น เมืองของม้าเทงตรงนี้ ก็จะกลายเป็นประกาศสงครามทันที ไม่ใช่ทุกดินแดนจะขึ้นตรงกับเรานะ แล้วก็สุดท้ายนะ แต้ม political influence เนี่ย สามารถนำไปใช้สำหรับการปลดตัวละครออกจากตำแหน่ง หรือการไล่ตัวละครออกจาก faction เราได้นะ โดยมันจะใช้แต้ม political influence เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ แต้มนะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยฝ่ายอื่นๆนะเราสามารถที่จะไล่ตัวละครออกได้ทันทีโดยไม่ต้องเสียค่าอะไรเลย แต่สำหรับฝ่ายพระเจ้าเลนเต้เนี่ยไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะ มันต้องพึ่งแต้มนี้ ส่วนแต้ม political influence เนี่ยสามารถได้จากการที่ให้พระเจ้าเลนเต้หรือว่าผู้นำนะ ผู้นำฝ่ายทำการ assignment อันนี้ reward official ก็จะได้แต้ม political influence เนี่ย สิบ แต้มต่อ turn กับอีกอย่างก็คือสร้างสิ่งก่อสร้างสายสีเหลืองที่เป็นจวนเจ้าเมืองอันนี้นะครับ Administration Office เนี่ย มันไม่ใช่สิ่งก่อสร้างพิเศษนะ ก็เป็นสิ่งก่อสร้างทั่วไป แต่ว่าของฝ่ายพระเจ้าเลนเต้เนี่ย มันจะเพิ่มแต้ม political influence ด้วย ซึ่งสายนี้เนี่ยก็จะได้เยอะสุดเนี่ย ทีนี้ในเรื่องของสภาของพระเจ้าเลนเต้นะ พระเจ้าเลนเต้เนี่ย เริ่มต้นเกมมาก็จะเป็นฮ่องเต้เลยนะครับ ไม่มีตำแหน่งอื่นเลย เกิดมาปุ๊บก็เป็นฮ่องเต้นะ ก็จะมีช่องสภาแบบฮ่องเต้ ทีนี้มันจะมีไอคอนนะสามสีเนี่ย มันก็จะใช้แทนอิทธิพลต่างๆภายในราชสำนักนะครับ ซึ่งแต่ละไอคอนเนี่ย มันก็จะได้ buff แล้วก็ debuff แตกต่างกันไปนะ เริ่มกันที่สีเขียวนะ เป็นอิทธิพลของขุนนางนะครับ ถ้าหากขุนนางมีอำนาจมาก มันก็จะได้ debuff สัดส่วนใหญ่นะ เอาที่ debuff ก่อนนะ ยิ่งขุนนางมีอำนาจเยอะนะครับ ก็จะทำให้ช่องทางการ trade เนี่ยลดลงนะ ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเนี่ยแพงขึ้นแล้วก็นานขึ้นนะ ค่าใช้จ่ายในการจ้าง unit ทหารก็แพงขึ้นเหมือนกัน มีข้อดีแค่อย่างเดียวก็คือ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครเพิ่มขึ้นนะ ให้คิดถึงข้าราชการที่ชอบทุจริตชอบยักยอกเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะ ทำให้งานที่สั่งไปเนี่ยเสร็จช้า เสร็จช้าแล้วมาเบิกเงินเพิ่มอีก โอเคต่อไปก็ สัญลักษณ์สีแดงนะก็เป็นอิทธิพลของราชวงศ์ ก็จะมี debuff อย่างเดียวนะ ก็คือค่าความสัมพันธ์ทางการทูตกับทุกฝ่ายเนี่ยจะลดลง นอกนั้นก็จะได้ buff เพิ่มจำนวนกองทัพ เพิ่มช่อง assignment rank หรือ level ของขุนพลที่จ้างมาใหม่จะเพิ่มขึ้น อนุญาตให้ใช้คำสั่งรวมดินแดนกับฝ่ายอื่นได้ พอราชวงศ์เรามีอำนาจมากนะ อยากได้อะไรเราก็ต้องได้ สุดท้ายก็จะเป็นสัญลักษณ์สีน้ำเงินนะ อิทธิพลของขุนศึก ก็จะมี debuff แค่อย่างเดียวนะ นั่นก็คือลดค่าความพอใจของขุนพล นอกนั้นจะเป็น buff นะ เพิ่มช่องทางการ trade อนุญาตให้ใช้คำสั่ง War Coordination นะ หรือว่าคำสั่งช่วยโจมตี เพิ่มรายได้จากทุกช่องทาง อัตราการฟื้นฟูกองทัพไวขึ้น ซึ่งวิธีการเล่นฝ่ายของพระเจ้าเลนเต้นะ นั่นก็คือการจัดการบุคลากรภายในราชสำนัก ซึ่งตัวละครทุกคนนะจะมีสัญลักษณ์ต่อท้ายทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นขุนนางขุนศึกแล้วก็ราชวงศ์ โดยการเพิ่มหรือลดของค่าอิทธิพลของแต่ละสีเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของตัวละครในสภาเนี่ย สมมติตำแหน่งทางซ้ายนี่เนี่ย ถ้าหากผมใส่โฮจินซึ่งมีสัญลักษณ์ของขุนศึกเนี่ย มันก็จะบอกว่าจะเพิ่มค่าอิทธิพลของขุนศึกนะสามแต้ม ยิ่งตำแหน่งสูงเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มค่าอิทธิพลมากขึ้น อย่างเช่นของตันต่ำนะก็จะบวกอิทธิพลของขุนนางแล้วหกแต้มนะ ด้านล่างก็เพิ่มอีกสามแต้ม รวมเป็นเก้าแต้ม ถ้าหากผลรวมมันถึงที่กำหนดไว้นะ มันก็จะปลดล็อก buff ให้ ซึ่งก็จะมี ห้า ขั้น ยิ่งแต้มเยอะก็จะปลดล็อกได้สูงขึ้น โดยเราสามารถดูผลรวมแล้วก็ที่มาของ buff ได้นะ อย่างเช่นของอิทธิพลของขุนนางเนี่ย ก็จะได้จากตำแหน่งในสภา ห้าสิบเอ็ด แต้ม แล้วก็มีขันทีนะอีก สามสิบเก้า แต้ม ซึ่งเหล่าขันทีเนี่ยต่อให้ไม่มีตำแหน่งในสภานะ แต่ก็เป็นสมาชิกในราชสำนักเราด้วย เกมก็เอาไปบวกด้วยเนี่ย ตอนเริ่มเกมเนี่ย อิทธิพลของขุนนางเนี่ยมันจะมีมากเกินไปนะ จึงจำเป็นต้องปลดจากตำแหน่งหรือว่าไล่ออกไปเลย แล้วก็เพิ่มอิทธิพลของราชวงศ์กับขุนศึกเข้าไปนะ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าการจะไล่หรือว่าปลดตัวละครออกจากตำแหน่งเนี่ย มันจะต้องใช้แต้ม political influence นะ ก็อาจจะต้องใช้เวลามากหน่อยนะ ในการจะทำให้ราชสำนักเนี่ยอยู่ในความเรียบร้อย โอเค แล้วก็มากันที่ความสามารถของตัวละครนะ บวกสามค่าขวัญกำลังใจ อย่างที่สองก็รายได้จากตระกูลนะ บวกอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ buff ทั้งคู่ก็มีผลต่อทั้งฝ่ายนะ จะทำงานก็ต่อเมื่อพระเจ้าเลนเต้เป็นผู้นำทายาทหรือว่าสมุหนายก อุปนิสัยของพระเจ้าเลนเต้นะครับ อย่างแรกก็เป็นคนจริงใจนะ ก็จะมี buff ช่วยเพิ่มรายได้จากการค้า สิบเปอร์เซ็นต์ วงเล็บ buff นี้ทำงานก็ต่อเมื่อพระเจ้าเลนเต้เป็นเจ้าเมือง อุปนิสัยที่สองก็เป็นคนโดดเด่นนะ อุปนิสัยนี้ก็จะมี debuff เพิ่มความทะเยอทะยานในการอยากออกไปตั้งเมืองเป็นของตัวเอง คือถ้าหากว่าเราตั้งพระเจ้าเลนเต้เป็นเจ้าเมืองนะ นานๆไปเนี่ยมันจะมีอีเวนต์พระเจ้าเลนเต้เนี่ยจะขอเมืองนั้นนะ แล้วก็จะก่อตั้ง faction ใหม่ขึ้นมา อุปนิสัยที่สามก็เป็นคนไม่เด็ดขาดนะครับ อุปนิสัยนี้เนี่ยก็จะมี debuff ลดค่า อี เอ็กซ์ พี ของพระเจ้าเลนเต้ลง สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองก็จะเป็น buff spy ของศัตรูเนี่ยจะใช้ค่า cover เพิ่มขึ้นอีก สิบ แต้ม buff นี้จะทำงานก็ต่อเมื่อพระเจ้าเลนเต้เป็นผู้นำทายาทหรือว่าสมุหนายก อย่างที่สามก็จะเป็น buff นะ ลดความทะเยอทะยานในการอยากเอาไปตั้งเมืองเป็นของตัวเอง skill ของพระเจ้าเลนเต้นะก็จะเป็น skill ของขุนพลสายสีเหลืองทั่วไปนะ skill แรกก็ Stone Bulwark นะก็เป็น skill กดใช้นะครับ กดใช้แล้วเนี่ย unit รอบๆ ก็จะได้ buff เพิ่มโอกาสในการบล็อกลูกธนูเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับ buff Unbreakable ด้วย ซึ่งจะทำให้ unit แตกทับได้ยากขึ้น รัศมีของ buff ก็ เจ็ดสิบห้า เมตร ส่งผล สามสิบ วินาที cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที skill ที่สองก็จะเป็น Passive Skill นะ Nature Ally unit รอบๆเนี่ยจะได้ buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขวัญกำลังใจบวก สิบ แล้วก็ยกเลิก debuff ในป่านะ รัศมีของ skill ก็ เจ็ดสิบห้า เมตร ส่งผลตลอดเวลา skill ที่สามก็ Unyielding Earth นะ เป็น skill กดใช้ กดใช้แล้วเนี่ย unit รอบๆ ก็จะได้ buff ต้านทานการเข้าชาร์จ หนึ่งพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อัตราการหลบหลีกระยะประชิดนะ บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี skill Unbreakable รัศมีของ skill ก็ เจ็ดสิบห้า เมตร ส่งผล สามสิบ วินาที cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ไอเทมที่เป็น unique item ของพระเจ้าเลนเต้นะ ก็จะมีแค่ชุดขององค์จักรพรรดินะ ซึ่งไม่มีพลังป้องกัน แต่จะได้ buff บวก แปด ค่าความสุขประชาชน แล้วก็จะมี debuff ค่าใช้แต้ม cover กับ undercover ของ spy ฝ่ายศัตรูเนี่ย จะลดลงอีก สิบ แต้มเนี่ย มันก็แปลว่า spy ของศัตรูเนี่ยจะเล่นได้ง่ายขึ้น สิ่งก่อสร้างพิเศษนะของฝ่ายพระเจ้าเลนเต้นั้นไม่มี ไม่มี แต่ว่ามีแค่ buff เพิ่มขึ้นมาในส่วนของจวนเจ้าเมือง แล้วก็ส่วนของ unit พิเศษก็ Imperial Army เนี่ย มันก็คือ unit ทหารของฝ่ายฮ่องเต้นะ
该当如此。
จริงๆ ถ้าเกิดเราเล่นฝ่ายฮั่นจนถึง
继续勇攀高峰。
จนถึงระดับฮ่องเต้เนี่ย เราก็สามารถใช้ได้นะ แต่ unit บางตัวเนี่ยก็ต้องปลดล็อกใน reform ก่อนอย่างเช่นพลดาบโล่นี่ unit Imperial เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นประเภท Heavy นะ ข้อดีก็คือนะ มีแทบทุกอย่างเลย พลังใจก็สูง พลังป้องกันก็สูง พลังโจมตีก็สูง แถมยังมีให้เลือกใช้แทบทุกประเภท พลหน้าไม้นะ ก็ยิงแรงนะ พลทหารม้านะ ทั้งทหารม้า shock cavalry แล้วก็ melee cavalry เนี่ย มีมา recharge bonus ที่สูงมากก็จบไปแล้วนะสำหรับการแนะนำฝ่ายของพระเจ้าเลนเต้นะถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ เจอกันใหม่ตัวละครหน้า สวัสดีครับผม